สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล วันนี้จะพูดถึงบุคคลสำคัญของชาติสองคน นะครับ คนหนึ่งเป็นนักการเมืองเต็มตัว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อีกคนหนึ่งเป็นอดีตนักการเมืองตอนนี้เป็นประชาชนคนธรรมดาคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ พลเอกประยุทธ์ก็เดินสายหาเสียงอะไรที่ไม่เคยทำก็ทำสงกรานต์ไม่เคยเล่นในชีวิตนี้ก็เล่น มีคนมาฉีดน้ำใส่หน้าก็ไม่โกรธ เป็นอะไรที่เติมเต็มชีวิตให้กับพลเอกประยุทธ์ นะครับ การเมืองทำให้ทุกคนเปลี่ยนสภาพตัวเองได้ ทำให้ทุกคน เอาตัวตน ที่เป็นตัวตนของตัวเองออกไป แล้วก็ทำทุกวิถีทาง เพื่อสร้าง ภาพ ให้คนรัก จุดมุ่งหมาย จะเป็นนายกรัฐมนตรีจุดมุ่งหมายจะให้คนรักคนเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติให้เยอะที่สุด จำเป็นต้องทุ่มทุนสร้าง ในปีหน้า ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ผมว่าไม่มีทางได้เป็นหรอก อ่ะสมมุติว่าได้เป็น หรือปีหน้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้อยู่ในแวดวงการเมืองแล้ว เราจะไม่เห็นภาพ ทั้งเป็นทั้งไม่เป็นนะจะเห็นภาพพลเอกประยุทธ์ไปฉีดน้ำ ไปเล่นสงกรานต์แน่นอน ผมเดาเหตุการณ์ไว้ นะครับ พลเอกประยุทธ์เป็นนักรบนะเป็นทหารที่คุมหน่วยรบมา ทั้งชีวิต ไม่ได้แตกลายไปเลย ตั้งแต่เป็นนายร้อย ก็อยู่ในหน่วยรบ เติบโตมา จนมาเป็นแม่ทัพจนมาเป็นผบ.ทบ.แม่ทัพก็เป็นแม่ทัพอยู่กรุงเทพไม่ไปไหนต่างวัดก็ไม่ไป จนเป็นผบ.ทบ. <coughs> จนเป็นนายกรัฐมนตรี ควบด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในช่วงที่พลเอกประยุทธ์ โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกก็จะไปทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทุกวัน แต่พอกลับมา เป็นนายกรัฐมนตรีไม่เห็นไปทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเลยไม่มีภาพออกมาเลย นะครับ มันก็เป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่า ไม่เสมอต้นเสมอปลาย ว่างั้นนะ เป็นนักรบต้องกลัวใครไหม ไม่จำเป็นต้องกลัว พลเอกประยุทธ์ไม่เคยกลัวพลตำรวจ เอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ไม่เคยกลัว ประกาศตัดพี่ตัดน้องกันไปแล้ว ตอนที่ไปเอาเบอร์เนี่ยนั่งอยู่ข้างกัน ไม่ทักกันไม่คุยกัน งอนงอนกัน เพราะจริงๆแล้วพลเอกประยุทธ์ต้องทักพลเอกตำรวจเอกเสรีเพราะว่าเป็นรุ่นน้อง เป็นนักเรียน เตรียมทหารรุ่นน้องไงก็หวัดดี พี่ก็แค่นั้นเองมั้ย พี่เสรีหวัดดีครับก็จบป่ะ ส่วนเสรีเขาจะว่าไงเขาจะว่าไงก็เรื่องของเขา อันนี้แก แกแค้นฝังหุ่นแกไม่ทักทายมันก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของท่าน นะครับท่านโกรธแล้วก็ก็ว่ากันไป คนที่ทำการรัฐประหารได้ก็ไม่กลัวอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิด ทำรัฐประหารแล้วแพ้ ก็จะกลายเป็นกบฏ ก็จะติดคุกติดตาราง อาจจะโดนประหารชีวิต เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความกล้า กล้ามากๆ ผมปูมาซะยาวเหยียดนี่ผมจะมา เพื่ออะไรครับเพื่อจะบอกว่าทำไมพลเอกประยุทธ์ต้องกลัวชูวิทย์ด้วย ในการเดินลงหาเสียงชูวิทย์เขารออยู่ เขารออยู่เขาก็จะถามว่า เรื่องกัญชา กัญชาเสรีอ่ะ เหมือนกับชูวิทย์เขาจะถามทุกคนอ่ะ ทุกพรรคการเมืองว่าจะเอาไงกับกัญชาเสรี เขาก็จะถามพลเอกประยุทธ์ว่าจะเอาไงกับกัญชาเสรี ประยุทธ์ไม่กล้าพบหน้า <laughs> หลบขึ้นรถ แล้วก็จากไป กลัวอะไรชูวิทย์วะ ก็เดินเข้าไปหาเลย ก็มึงจะถามอะไรก็ถามอ่ะ กูไม่ต้องกลัวมึงด้วยมึงโวยวาย ก็โวยไปเลยกูก็ด่ากับมึงก็ได้ทำไมกูต้องไปกลัวมึงด้วยวะชูวิทย์ อย่างน้อยมึงก็เด็กกว่ากูอ่ะกูหกสิบกว่ามึงก็หกสิบกว่าแต่กูหกสิบปลายๆแล้วมึงเพิ่งหกสิบต้นๆเผชิญหน้าสิครับคนที่จะเป็นผู้นำประเทศคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ไปกลัวคนอย่างคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็แย่แล้วแล้วพวกผมจะอยู่ในแผ่นดินนี้ได้อย่างไร อันนี้ผมเจอคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ผมไม่ต้องยืนกุมกระโปงเยี่ยวแตกขี้แตกเลยไง เพราะว่าท่านไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีธรรมดาท่านเป็นพลเอก ท่านเป็นอดีตแม่ทัพ ท่านเป็นอดีตเบอร์หนึ่งของกองทัพบก ท่านเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร ในเมื่อท่านไม่กล้าสู้หน้าคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์และพวกผมก็คงจะแย่เลยนะครับ คงจะแย่มากๆเลย ก็ต้องเผชิญหน้ากันไปไม่ต้องไปกลัวอะไรหรอกครับ ตอนผู้ประชาชนเขามองอยู่ พลเอกประยุทธ์ทำอย่างนี้ประชาชนเขาก็จะเสื่อมศรัทธานะ จะเสื่อม เราก็ต้องมีอุดมการณ์อยู่ในใจแล้วว่าเราจะเห็นด้วยกับกัญชาเสรีหรือไม่ เราต้องคิดไว้ในใจอยู่แล้วหัวหน้าการเมืองทุกพรรคต้องคิดเวลาเพราะว่าเจอชูวิทย์แน่ ชูวิทย์มันจะถามเรื่องนี้แน่เหมือนกับไอ้น้องคนนั้นน่ะชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ที่ตอนนี้มันเป็นนักข่าว ก็จะไปทุกพรรคเหมือนกันไปถามว่าคิดยังไงกับหนึ่งหนึ่งสอง ชื่ออะไรไม่รู้เราก็ ก็เป็นไปคำต่างๆคือถ้าเราอ่ะตอนนี้เราก็ต้องทำการบ้านละเราเป็นหัวหน้าพรรค หรือเราเป็นผู้บริหารพรรคเราเราทำการบ้านว่าถ้าชูวิทย์มาถามเรื่องกัญชากูจะตอบว่าไงดีวะ ต้องคิดคำตอบละกูจะเห็นด้วยหรือกูจะไม่เห็นด้วยกูเห็นด้วยกูต้องตอบเลี่ยงๆยังไงวะถ้ากูไม่เห็นด้วยกูต้องประกาศไปว่าเฮ้ยอุตทีนเขาจะโกรธกูไหมวะ อะไรทำนองต้องคิดแหละ เหมือนกับไอ้น้องนั่นชื่ออะไรจำไม่ได้ จะถามเรื่องหนึ่งหนึ่งสองจะแก้ไม่แก้แก้ไหมก็ต้องมีคำตอบเปล่าวะตอบไว้ในใจเพราะว่ามันเจอกูมันถามกูแน่ ทำนองนี้การไปนักการเมืองมันก็ต้องทำการบ้านอย่างน้อยก็ต้องคุยกันในพรรคว่าถ้ามีคำถามทำนี้ เราจะตอบว่ายังไงเราต้องพูดกันเป็นเสียงเดียวกัน ไม่ใช่หัวหน้าพรรคพูดอย่าง รองหัวหน้าพรรคพูดอย่าง เหมือนกับ ไพบูลย์นิติตะวันเสียผู้เสียคนจริงๆเขาเสียมานานแล้วล่ะไม่ได้มาเพิ่งมาเสียหรอกเขาไม่ได้มีอะไรที่จะเสียหรอกที่บอกว่าจะไม่ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐจะไม่ร่วมกับพรรค ก้าวไกลแล้วปรากฏว่าพลพลเอกประวิตรแม่งไม่รู้เรื่อง ไอ้ผู้ยิ่งใหญ่ของพรรค คุณอะไรวะ ชื่ออะไรวะเลขาพรรคอ่ะ คนเพชรบูรณ์ นะสันติ ไม่รู้เรื่อง ผู้กองธรรมนัสคุมภาคเหนือบอกกูไม่รู้เรื่องตกลงไพบูลย์มึงรู้เรื่องของมึงคนเดียวมึงไปคุยกับ ประวิตรคนเดียว พลเอกประวิตรคนเดียวแล้วมึงก็ออกมามึงจะไม่ร่วมกับพรรคเพื่อไทยไม่ร่วมกับพรรคก้าวไกลมึงก็ไม่ร่วมของมึงคนเดียวพอจะไปร่วมไปมึงก็ลาออกจากการเป็นสสนั้นก็จบข่าวไปมึงต้องลาออกนะ ถ้าเกิดไปร่วมจริงนะถ้ามึงไม่ลาออกผมจะออกมาประกาศว่ามึงควรลาออกนะไพบูลย์นิติตะวันเชื่อผมแต่ก็ไม่รู้มันจะได้เป็นสสหรือเปล่ามันจะอยู่ปาร์ตี้เรื่องไหนก็ไม่รู้แล้ว เพราะไอ้คนนี้มันมาแต่ตัวมาแต่ตัวกับปากอ่ะมันไม่มีมวลชนมันไม่มี มีสสในเครือข่ายของมันเลยมันตัวคนเดียวนะครับแต่มันก็ได้ดิบได้ดีจนถึงขั้นเป็นรองนายกรัฐมนตรี ตอนนั้นก็เชียร์พลเอกประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์เชียร์พอประยุทธ์ย้ายไปอยู่ข้างแม่งมาด่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์เออไอคนนี้มันมันต้องเอามาใช้งาน มันเป็นคนที่สามารถ ด่าแล้วแต่ก็ต้องกันไว้นะว่าพอมันไปอยู่ตรงข้ามมันก็จะด่าพลเอกประวิตร ใช่ไหม ไอคนอย่างนี้มันก็เป็นอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไร ก็ให้ดูกันไว้ก็เอาไว้ใช้งานเป็นเรื่องๆกันไป ผลออกมาในการที่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นั้น ทำให้ภาพลักษณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติเสียหาย ถ้าพรรครวมไทยสร้างชาติถ้าพลเอกประยุทธ์ แคนดิเดตนายกที่จะไปเป็นนายก แล้วมากลัวคุณชูวิทย์แล้วถ้าเกิดเป็นนายกบริหารราชการแผ่นดิน แล้วคุณชูวิทย์ไปป่วน แล้วมันจะทำงานกันได้ไหม นะครับ ก็อยากจะฝากไว้ ด้วย ในการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้ เลือกคนที่ใช่เลือกคนที่ชอบเลือกคนที่มีอุดมการณ์เลือกคนที่เขาจะมาพัฒนา ชาติบ้านเมืองได้จริงๆไม่ใช่แค่คุยโม้โอ้อวดไม่ใช่แค่ ปรับสภาพสร้างภาพในการหาเสียง ไม่ใช่ คนที่จะเป็นนักการเมือง ที่มีอุดมการณ์จริงๆต้องแน่วแน่ ในเรื่องราวที่พูด พูดอะไรออกไปต้องทำแบบที่พูด นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอ ก็นำเสนอในทุกแง่มุม นะครับ ใครจะชอบพลเอกประยุทธ์หรือจะเกลียดพลเอกประยุทธ์ ใครที่จะชอบคุณชูวิทย์หรือจะเกลียดคุณชูวิทย์ ซื้อหนังสือผมด้วย การเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกิจวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้เสร็จ สมบูรณ์ ก็จะทยอยส่ง นะครับสองร้อยเก้าสิบ บาทเอาเงินไปซื้อข้าว ห้ากิโลให้กับผู้ยากไร้เอาไปซื้ออาหารให้กับหมาเร่ร่อนนะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเป็นวันเสาร์ผมจะจัดพิธี บวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะ มีโรงทานด้วยมีจุดเทียนเสริมดวงชะตาด้วย inbox เข้ามาพูดคุยกับผมใน Facebook กิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยหรือ add ไลน์คุยกับผมส่วนตัวทุกช่องทางคุยได้ทุกเรื่องถ้าจะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์เดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากๆที่ติดตามจนจบ ขอท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน